อย่าใส่กล้องสีแดง
ก็เป็นวันสุดท้าย
สีดำเหยียบได้ไฟเบา
เป็นซีนที่ผม
เก็บไปแล้วเก็บ
แล้วก็แม่ผมมาส่งของครับ
เรียกว่าต้อง
ใช่ครับต้องดูในเรื่องครับว่าจะเป็นยังไงซีรีส์
อาดาวค่ะเมื่อกี้อาดาวแบบวันสุดท้ายแล้ว
โอ้วันสุดท้ายอบอุ่นมากค่ะ ดูอากาศสิคะ 41 องศา สนุกค่ะชอบเราเล่นละครเรื่องนี้แล้วแบบ ผ่อนคลายอ่ะสนุกชอบ
ฝั่งบ้านนี้ไม่ได้เสียงหัวเราะใช่ไหมคะเมื่อกี้แอบมีเสียงแซว
โอ้ยลูกสาวนี่แบบลูกสาวเป็นคนแบบอะไรนะปากคิดอย่างไรพูดออกมาอย่างนั้น
ทะเลาะอย่างเดียวทะเลาะอย่างเดียวปกติคุณแม่นี่ที่บ้านนี่จะคอยห้ามทับนะคะ แต่มาบ้านนี้ว่า
อันนี้น่ารัก
ค่ะบ้านนี้ก็เสียดายที่ปะทะกับบ้านนู้นน้อยไปหน่อยค่ะ มีอยู่ไม่กี่ฉากเอง มาปะกันวันนี้ค่ะถ้าใช่ถ้ามีกันตั้งแต่แรกคงสนุกกว่านี้นะคะ
ภาคสองไหมคะภาคสองไหมอบอุ่นค่ะอบอุ่นมากค่ะก็โหเรื่องนี้สนุกสนานมากทำหลายอย่างมาก
อันนี้ค่อนข้างร้อน
ร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่บ้างมากค่ะ
มีภาคสองไหม
ซีรีส์ต่อซีรีส์ต่อไหมฮะซีรีส์ต่อ
ก็ แล้วแต่เนาะจะมีหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นบทบาทก็แล้วแต่
ทำงานร่วมกับพวกเราทั้งหมดในรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยมาก
ก็ จริงสนุกนะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ เป็นอะไรที่เบาๆอะก็แบบยิ้มๆน่ารักน่ารักแต่
เหนื่อยไหมอะทำละครเรื่องนี้เหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยเนาะเพราะว่า เป็นติเนาะ
แต่จบด้วยความประทับใจนะคะอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศอบอุ่น
สองครอบครัวนี้ก็เพิ่งเจอกันซีนนี้ซีนเดียวแล้วก็ซีนท้าย
วันปิดเลย
วันปิดเลย
ขอบคุณมากครับดีใจร่วมกับพี่ออสนะครับทุกคนครับ ดีใจได้ร่วม
ดีใจนะปราบเมียอยู่
สนุกครับเดี๋ยวดูตอนจบ
โอเคฝากติดตามนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะก็ฝากติดตามนะคะละครเรื่องแหวนสวาทค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะจบแล้วนะคะก็ฝากช่วยกันลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ
ค่อนข้างร้องไห้แล้วค่ะ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
ดีใจดีใจ
โอเคค่ะ
โอเคครับ